CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน Windows 11 ครับ กับการซ่อมแซมแอปหรือโปรแกรมบน Windows 11 ได้ง่ายครับนี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิคพื้นฐานที่สำคัญนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเจอปัญหาว่าแอปที่เราใช้งานหรือโปรแกรมที่เราใช้งานเนี่ยมันค้างนะครับ เปิดแล้วใช้งานแล้ว error นะครับ หรือบางครั้งเนี่ยเปิดมาไม่ทำงานเลยนะครับ เราสามารถไปซ่อมแซมได้ก่อนนะครับแทนที่จะต้องลบแอปนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ว่าขั้นตอนในการซ่อมแซมตรงนี้ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการซ่อมแซมแอปหรือโปรแกรมบน Windows 11 กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับที่การซ่อมแซมแอปหรือโปรแกรมนะครับใน Windows 11 ได้ง่ายๆครับ เริ่มต้นก็คือถ้าเราซ่อมแซมแอปนะครับก็คือให้กดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับ Setting นะครับ แล้วกดมาที่แอปครับแอปนี่เลยนะครับ แล้วกด install app ครับ install app นี่ครับตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะเข้าไปหาแอปที่เราต้องการซ่อมแซมนะครับ วิธีการซ่อมแซมเนี่ยก็คือให้เราเอาเมาส์ไปที่จุด 3 จุด จุด 3 จุดเนี่ยถ้ามีคำว่า modify หรือ advanced option แสดงว่าเราสามารถซ่อมแซมแอปจากหน้านี้ได้ อันนี้ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ถ้าไม่มีแสดงว่าไม่ได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นตัว Microsoft Edge นะครับ ถ้าเกิดต้องการซ่อมแซมก็กดจุด 3 จุดนะครับ เกิด Microsoft Edge เปิดไม่ติดบ้าง มีปัญหาบ้าง ให้กดตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า modify modify ปุ๊บ ก็คือมีการซ่อมแซมตรงนี้ มันจะมีคำว่าซ่อมแซมให้เราเลยนะครับ หรืออย่างเช่นแอปบางแอปที่เป็นแอปที่เราสามารถติดตั้งมานะครับ อย่าง ChatGPT เนี่ยเห็นไหมนะครับ อันนี้เราติดตั้งมา คราวนี้เรากดไปที่จุด 3 จุด จุด 3 จุดเห็นไหม มันจะมีคำว่า advanced option นะครับ แล้วก็ uninstall นะครับ เข้ามาที่ advanced option แล้วกัน นี่นะครับ กดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เวลาซ่อมแซมก็คือเลื่อนลงมา หาหัวคำว่าตรงนี้ก่อน reset นะ แล้วมาที่หัวข้อ repair ครับ repair นี่คือการซ่อมแซมนะครับ เกิดเปิดแล้วมีปัญหาบ่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ ให้ repair ได้เลย ซ่อมแซมได้เลยนะครับ นี่คือการซ่อมแซมผ่านตัวฟังก์ชันแอปนะ ผ่านตัวฟังก์ชันแอป แต่กรณีที่บางอันเนี่ยมันไม่มีฟังก์ชันในการซ่อมแซมทำยังไงต่อนะครับ ให้กดปิดไปก่อน แล้วพิมพ์คำค้นหาครับคำว่า control panel ครับ control panel นะครับ control panel เมื่อเราพิมพ์ค้นหา control panel นะครับ ก็จะเจอตัวไอคอนแบบนี้นะครับ ไอคอนแบบนี้นะครับ ให้กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ในหน้า control panel นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน อาจจะเป็น catalog large icon แล้วก็มี small icon ด้วยนะครับสมมุติว่าเป็น catalog ให้มาที่หัวข้อนี้นะครับ โปรแกรมตรงนี้คำว่า uninstall โปรแกรมนะครับเนี่ยครับ uninstall โปรแกรมนะ หรือถ้าเกิดเป็นตัว large icon ก็มาที่หัวข้อ program and feature นะครับ ตรงนี้นะครับ program and feature นะครับ ก็คือกดเข้าไป เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้ไปหาหัวข้อโปรแกรมที่เราต้องการครับ อย่างเช่นสมมติพี่ก๊อฟไปที่ Acrobat นะครับคลิกปุ๊บเนี่ยจะมีคำว่า uninstall and change นะครับ ถ้ามีอย่างนี้แสดงว่าเราสามารถซ่อมแซมได้ครับ ก็คือหมายความว่าถ้ามีข้อความขึ้นแบบนี้ก็คือเราสามารถคำว่า change เนี่ยก็คือเราสามารถกดเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็กด next ปุ๊บอย่างเงี้ยก็จะมีคำว่า repair เราสามารถซ่อมแซมได้ แต่ถ้าเกิดมีคำว่า uninstall อย่างเดียวเราไม่สามารถซ่อมแซมได้นะครับก็คือมันมีลบอย่างเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้คือเราสามารถมาเช็คก่อนนะครับ ก่อนว่าโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่เนี่ยเราสามารถซ่อมแซมมาได้ก่อนไหมไม่ต้องมานั่งลบนะครับ เราสามารถใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการดาวน์โหลดหรือทำการเขาเรียกว่าติดตั้งใหม่นะครับ นี่เป็นเทคนิคพื้นฐานในการซ่อมแซมแอปหรือโปรแกรมนะครับง่ายๆบน Windows 11 นะครับ ใครที่เจอปัญหาว่าแอปหรือโปรแกรมเนี่ยมันค้างบ่อยนะครับ ก็ลองซ่อมแซมดูก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยลบครับ นี่ก็คือเป็นเทคนิคพื้นฐานสำคัญสำหรับคนที่ใช้งาน Windows 11 อยู่นะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้และอยากสนับสนุนเรานะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ และอยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับ ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ